สวัสดีค่ะ อันนี้นะคะเป็นสกุชชี่คัพเค้กค่ะสกุชชี่คัพเค้ก อันนี้เป็นสกุชชี่มีลูกเยลลี่ เป็นเหมือนนี่แหละนิ่มๆซื้อมาจากหลังเรียนอ่ะ อันนี้ก็เหมือนกันหลังเรียนทั้งหมดเลย อันนี้ประมาณ30 บาท นิ่ม ชอบ สำเพ็งก็มี เนี่ยค่ะ หอมเนี่ยมีกลิ่นนิ่มด้วย เนี่ย จับดูได้เลย นิ่มๆ อันนี้ก็เหมือนกันนิ่มมาก แต่ว่ามันหลุดไปอันนี้มันหลุดไป อันนี้ก็เหมือนกัน อันนี้นิ่มหอมเหมือนกลิ่นไม้มิ้นเลย อันสุดท้ายลีลาคุมา ได้มาวันเมื่อวานนี้เอง เนี่ยมีอีกเยอะเลยที่อยู่ในถังเนี่ย นี่ปังเปา เนี่ยค่ะ มีเป็นเยอะๆเลย เนี่ย เยอะมาก เดี๋ยววันนี้ก็ไปอีก เยอะเหลือเกิน เนี่ยอันนี้เป็นลากเนี่ยเราชอบมากเลย เนี่ยแลบลิ้นดี เจ ขอบคุณค่ะบ๊ายบายเจอกันใหม่กับสกุชชี่ครั้งหน้า